สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกท่าน ก็ ทุ่น ดอกอ้อที่สงสัยกันว่าทำยังไงนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำตั้งแต่ต้น ถึงจบ ก็ ไม่ค่อยยากนะ สำหรับผมอะ่ะ ก็ขั้นตอนแรกก็จะมี ต้นอ้อหรือดอกอ้อที่เขาเรียกอะไรกันน่ะอ่ะ นะ ไส้ข้างในมันมันจะไม่กลวงนะครับ มันจะมี เป็นคล้ายๆเออเป็นใยๆอยู่ข้างใน นะ อันดับแรกก็คือ ตัด วัดตัดว่าจะเอากี่เซนนะ สมมุติเนี่ย ผมเตรียมการไว้แล้ว ว่าเราจะเอาเจ็ดเซน เจ็ดเซนนะครับ นะมีไส้ใน ก็ อันดับแรกเลยอะหัวกระท้ายเนี่ย เราจะเอาทุ่นออกมาเป็นทรงไหน ถ้าเราจะออกมาเป็นทรงนี้อย่างนี้นะ ตัวหัวเนี่ย เราจะวัดหนึ่งเซน นี่ หนึ่งเซนนะครับ ข้างล่างตัวนี้ผมเอาสามเซน สามเซนแล้วก็ขีด ขีดเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบ่งกลางเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูอีกทีนะ ว่าขีดยังไง อะไรตัวนี้คือเจ็ดเซน แต่ตัวนี้ ผมผ่าเสร็จเรียบร้อย ถ้าผ่าเสร็จจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับดู นี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ อ่าดูให้เต็มเต็ม พอได้ทรงนี้ปุ๊บ แกนกาไฟครับ นี่ เสียบเข้าไปที่กลาง เล็งดีๆ เอาให้กลางที่สุด จะได้ไม่เบี้ยวนะครับ อ่ะ เช็คว่าเบี้ยวหรือเปล่า ถ้าเบี้ยวก็ คอยจับคอยดัดไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันทำงานยากนะ อ่ะอย่างผมเนี่ยตรงเป๊ะ เว้นข้างบนไว้ สักประมาณสักเซนหนึ่งเซนนิดๆก็ได้ นะ ดูดูดู อ่ะหลังจากนี้ ทำยังไง แต่ส่วนมากที่เขาใช้พันกันเขาใช้ด้ายกันนะแต่ผมจะใช้เป็น เอ็น เพราะว่า มันจะทำงานง่ายกว่า สำหรับผมนะเออ ก็ดู พัน พันอย่างนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆอย่าไปรีบนะ มันทำยาก เนี่ยพัน พันพันถามว่าพันเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ตัว ที่เรา จับไว้เนี่ย มันบีบเข้าหากันแล้วมันจะเกิดเป็นทรง เดี๋ยวผมพันเสร็จแต่ผมจะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะหลังจากช่วงบนที่เราพันเสร็จนะดู นะ จากสี่ตัวจะบีบเข้าหากัน เป็นแหลมๆ แล้วก็เช็คว่าเบี้ยวหรือไม่ เนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่เบี้ยว ถือว่าผ่านนะครับแต่ถ้าเบี้ยวก็ต้องจับดัด นิดหน่อย ช่วยๆมันไปนะ พอได้ปุ๊บอย่าเพิ่งหยอดกาวครับ เราพันตัวนี้ต่อ พันเหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้จะพันง่ายกว่าเพราะว่า มันจะยาวแรงดัน ของมันจะน้อย แต่ตัวนี้มันสั้นแรงดันมันจะเยอะมันจะทำให้พันได้ยาก เดี๋ยวผมพันตรงนี้ เสร็จแล้วก็ จะให้ดูอีกทีนะ ครับ เสร็จแล้ว นี่ พันหัวพันท้าย เรียบร้อยเข้าทรง ก็เช็คว่าเบี้ยวเปล่า นะดูเช็คดูว่าเบี้ยวหรือไม่ นี่หมุน อ่ะของผมนี่ถือว่าตรงแล้ว ทำไงต่อ กาวร้อนครับ หยอดไปที่รอย รอยต่อของ ที่เรา จับจีบเอาไว้อะหยอดกาวไปเลย
กองทัพบกเปิดรับสมัครบุคคลที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถยื่นใบสมัครได้ที่กรมยุทธศึกษาทหารบกตั้งแต่บัดนี้ถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
หยอดเรียบร้อยนะครับ
หรือที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
รอยแห้งสักพักหนึ่ง
ดอท อาร์ ที เอ ดอท คอม ตั้งแต่บัด
กาวแห้งเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็แกะนะครับแกะ แกะออกค่อยๆแกะค่อยๆแกะอย่ารีบรีบแล้วจะเสร็จเร็ว ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆ อ้าวเย็ดเป็ด แกะไม่ออกอีก แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมสต็อปไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูตอนแกะเสร็จอีกทีแล้วกัน อ่ะ แกะเสร็จแล้ว ดู เบี้ยวหรือไม่ อย่างนี้ก็ถือว่ายังเบี้ยวอยู่นิดนึงนะ ก็ พยายามดัดดัดดัดช่วยมันไป เพื่อ ที่จะให้มันไม่เบี้ยว อ่ะ ตรงละ แล้วทีนี้ก็ดูว่า กาวที่แห้งมันติด เป็นสะเก็ดสะเก็ดตรงนี้ ช่วงที่เราหยด กระดาษทรายครับ ขัด ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆ เนี่ยขัด ขัดให้เนียน ยิ่งเนียนยิ่งสวย อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ขัดเสร็จ จะออกมามีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ช่วงนี้จะ เรียบลงมา ไม่มีรอยสะดุด นะ ดู ดู ถ้าอยากทำตามก็ทำ นี่ผมบอกวิธีการทำแบบว่า แบบในแนวของผมอะ ว่ามันทำอย่างนี้นะ แต่คนอื่นจะทำยังไงผมก็ไม่รู้นะ อันนี้คือผม แนะนำให้ สำหรับคนที่อยากทำและทำไม่เป็น ใครเป็นก็เป็นไปนะครับ นี่ดู หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เหลือ ขั้นตอนการลงสี แต่ผมจะไม่ลงให้ดู ว่าผมลงยังไงนะ ขอเก็บเป็นความลับดีกว่า พอแล้ว เดี๋ยวถ้าลงสีเสร็จเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ลงสี นี่นะครับ คือ ลงสีเป็นที่เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ ลงโลโก้ส่วนตัว ให้ดูครับ ให้ดูก่อนที่จะเคลือบ ถ้าเรามั่นใจว่า เรียบร้อยแล้ว ไม่มีตรงไหนที่มันเพี้ยน ก็ ยูริเทนครับ จะบอกวิธีการเคลือบ นะ ใช้ชุบ ไม่ใช้ทา ถ้าเราใช้ทานะ เนี่ย อย่างเงี้ยสมมติพู่กันเนี่ย จุ่มยูริเทนใช่ไหม ถ้าทา มันจะเป็นรอยขน มันจะเป็นลายๆ ผมจะไม่ใช้ทาเด็ดขาด ผมจะใช้ชุบเลย ผมว่าส่วนมากคนที่ทำทุ่นหางโป่ง ผมว่าก็ใช้ชุบกันทั้งนั้นแหละ นี่ครับ ยูริเทนไม่บอกยี่ห้อ แล้วแต่ ชุบ นี่ ชุบลงไป มันจะหมดแล้วเอียง นะครับ ค่อยๆเอาขึ้นนะ ให้มันหยดไปหน่อยนึง อ่ะ ชุบรอบที่หนึ่ง คอยเช็ดด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมีตรงเนี้ย ที่มันไหลอ่ะ ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆ เบาๆมือหน่อย เดี๋ยวงานจะเสีย รอบที่หนึ่งครับ ผมจะเคลือบประมาณสองรอบนะ ตัวนี้ผมเคลือบสองรอบ แต่รอให้มันแห้งก่อน แล้วค่อยชุบอีกรอบหนึ่ง ก็ ฝากผลงานไว้แค่นี้แล้วกัน แล้วถ้ายังมีคนงงอยู่ว่า จับจีบยังไง เดี๋ยวผมมี รูปแปะไปที่ คอมเมนต์นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ